สวัสดีค่ะ มื้อนี้มื้อหวยออกเนาะค่ะ เป็นเช้าวันหวยออกค่ะ จะพามาเอาโค้งสุดท้ายนำคุณยายราตรีนะคะ มื้อนี้ทางช่องสงกรานต์จะพามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของคุณยายราตรีนะคะ มื้อนี้วันหวยออก เพิ่นจะฝันจั่งใดนะคะ เพิ่นฝันดีบ่นะคะ เพิ่นให้เลขไว้แต่ต้นงวดนะคะ เฮากะอยากฮู้ว่าเพิ่นฝันดีบ่ โค้งสุดท้ายแล้ว กะมาไปตามกันเลยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายราตรี เป็นจั่งใดคะ ให้เลขไว้แต่ต้นงวดแล้ว ฝันดีบ่
ให้เลขไว้แต่ต้นงวดก็ฝันว่า แต่ว่าไปหยังก็มีผู้เอาปลาให้ เอาปลาใส่ถุงให้ เอาให้แล้ว เอา เฮ็ดจั่งสิเมือจั่งใด ผู้ใดสิเมือส่ง ผู้ใดสิมาฮับ คิดในใจ
จ้า
สิจั่งใดสิเมือได้ มีผู้มาฮับมาส่ง ว่าซั่นว่าเอาปลาให้ ผู้เขาเอาปลาให้ แต่ว่าผู้เขาเอาปลาให้ จักว่าบ้านเลขที่เขาตัวใด ก็ไปโทรถามเขา มันอยู่บ้านอื่น
แต่ว่ามันก็ส่ำได้แล้วตั๊ว เอาปลาให้
ก็นั่นล่ะ ก็ฝันจั่งซั่นน่ะ แต่ก่อนน่ะ
จ้า
ตอนมันนี่ก็ฝันว่าไปแหย่ไข่มดแดง ไปแหย่ไข่มดแดงกับอัน ไม้สาวยายบ่ยาว บ่ถึงฮังสูง แต่ว่าไม้สาวอ้ายนั่นยาวถึงหมดซุฮัง
อ๋อ จ้ะ
เอาเลยคิดว่าสิแม่น หือสิแม่นเลขบ้านเขา เลขบ้านเขานั่น 89 ผู้เขาไม้สาวเขายาวๆ น่ะ ถึงหมดซุฮัง ไม้สาวเขายาวถึงหมดซุฮัง ไม้สาวยายบ่ยาว
จ้ะ
บ่ถึงหมดซุฮัง เลขบ้านยายเพิ่น 83
อ๋อ จ้ะ จ้ะ
โอ้ เลยคิดว่าสิแม่นเลขบ้านอ้ายนั่นบ่ ไม้สาวเขายาว เขาถึงฮังสูงๆ เลขบ้านเขา 89
แต่ว่าที่ให้ไว้ต้นงวดนั่น ให้ 68 อยู่เด้ บาดนี้ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเด้ หรือว่ามันจะมาเป็นตัวนี้
6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
เนาะ หรือว่ามันจะมาตัวนี้หังบ่ได้แจกแจงให้เป็น
งวดก่อนฝันเห็นพระก็บ่ได้นับพระ เลยเกรงใส่ว่าคือสิแม่นหกองค์ คือสิแม่นเก้าจั่งซี้ก็บ่รู้ว่าเขาเลยคิดว่าสิเป็นหกองค์ เลยตี 68 พระมันเป็นแปดอยู่แล้วนะ
ถ้าเป็นแปด หกนี่เฮาเอากลับหัวเป็นเก้าได้เนาะ ก็ 89 เอา 89 ไว้ก่อนเนาะค่ะ
งวด 89 ไว้
โค้ง นี่โค้งสุดท้าย
แหย่ไข่มดแดง ไม้สาวเขายาวเขาถึงหมดซุฮัง
จ้ะ
ถ้ามันเลขบ้านเขา
<coughs> 6 กับ 9 มันเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้ว
เลขบ้านเขา 89
แต่วันนี้เลขบ้านผู้นั้นก็ 89 แม่นบ่
เลขบ้านผู้นั้น 89 ผู้ไม้สาวยาวๆ แหย่ไข่มดแดง
ผู้ใด
เลขบ้านยายนี่ 83 ไม้สาวยายบ่ยาวบ่ถึงหมดซุฮัง
เลขบ้านยาย 83 เอาไว้คือกันเนาะค่ะ โค้งสุดท้าย
ก็จั่งซั่นล่ะ
อันนี้ก็เลขบ้านของ
ฝันก็ฝันจั่งซั่นล่ะ ก็เบิ่ง ลองเบิ่ง
ได้ไข่มดแดงเนาะ
ฝันว่ามันเลขสิออกสูงหั่นดอก ไม้สาว
โอ้
ยาวแหย่ไข่มดแดง
มันก็สิบ่แม่นอยู่ติล่ะ ฮือ บัดนี้เลขออกสูง แต่ว่าเลขตัวนี้มันสิดังบ่ เท่าละ ย้านมันดัง มันสิซื้อได้บ่น้อ
ตัวใด ตัว 89
แม่น
อ๋อ มันเป็นเลขดังไปอีกติ
มันสิเป็นเลขดังไปอีกเด้ โค้งสุดท้ายก็มีแค่นี้เนาะ แต่ว่าคุณยายบ่ได้ไข่มดแดง แต่ว่าผู้ได้ไข่มดแดงนี่ เลขบ้าน 89 เนาะค่ะ
ไม้สาวยายบ่ถึง ฮังมันสูง ยายก็แหย่ได้อยู่ แต่ว่าฮังบ่ได้ ฮังบ่ถึง ฮังมันสูง <coughs> ถึงแต่ฮังมันต่ำ ได้แต่ฮังมันอยู่ต่ำ
โอ้ ได้ฮังอยู่ต่ำอยู่
ฮังอยู่สูงยายแหย่บ่ถึง
จ้ะ คุณยายก็เลยว่าเลขจะออกสูง
เลยคิดว่าเลขสิออกสูง
จ้ะ เลขออกสูงกับตัวนี้แล้ว 89 นี่ล่ะพี่น้อง
เพราะว่าผู้นั้นเป็นสาวยาวๆ นั่น เลขบ้านเพิ่น 89 จ้ะ ผู้เป็นสาวยาวๆ
จ้ะ นี่นี่ เอา ต่องวดที่ ต่องวดเพิ่นก็ให้ตัวนี้เนาะค่ะ พี่น้อง แต่ต่องวดเพิ่นก็ให้ตัวนี้ เอ้ย บ่แม่นอยู่ แต่ต่องวดเนาะค่ะ แต่ต้นงวดเนาะค่ะ 268 ก็เลยแจกแจงให้ 26 68 28 นะคะ อันที่ได้โตเลยเนี่ยคือ 265 นะคะ ก็ 26 25 65 นะคะ แจกแจงให้แต่ต้นงวด แต่คุณยายก็มาฝันอีกเนาะค่ะ แต่เฮาบ่ได้เอา 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน เฮาบ่ได้เขียนให้นะคะ บาดนี้มาโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายคุณยายก็ให้ตัวนี้นะคะ คุณยายฝันว่าไปแหย่ไข่มดแดง คุณยายเพิ่นได้แต่ไข่ ได้แต่อยู่ฮังต่ำๆ แหย่ได้แต่ฮังต่ำๆ ผู้เพิ่นแหย่ได้ฮังสูง ผู้เพิ่นได้เลขบ้านเพิ่นพัน 89 นะคะ บาดนี้ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะพี่น้อง ก็ลองพิจารณาลองเบิ่งเลขบ้านของคุณยายกับ 83 นะคะ เฮาซื้อเลขเฮาก็กลับอยู่แล้วเนาะค่ะ พี่น้อง เฮาก็กลับไปกลับมาอยู่แล้ว คุณยายสิซื้อบ่ล่ะงวดนี้
เฮ้ย บ่ซื้อแล้ว บ่มีเงินแหม
คัน <coughs> งวดใดคุณยายก็บ่ได้จักเทื่อ งวดว่างหันก็เข้าเนาะค่ะ
ก็บ่ใส่ เดี๋ยวบ่ซื้อแหม บ่มีเงินซื้อ
งวดว่างหันก็เข้า 95 ตรงๆ โอ้ย ผู้ใดมีเงิน ผู้ใดถืกนำคุณยาย กะมีน้ำจิตน้ำใจกะทักมาหาแอดได้นะคะ ทักมาหาแอดได้ คันผู้ใดถืกนำคุณยายก็ได้ คุณยายก็บ่ค่อยมีเงินเนาะค่ะเนาะ ผู้เฒ่าเนาะ ซื้อก็บ่ค่อยได้ซื้อ วันนี้ก็บ่ทันได้ซื้อไว้จักเม็ดเลยบ่
บ่ซื้อ ท่านบ่ซื้อ
สิบ่ซื้อเลยแม่นบ่
เงินเดือนก็ไปเสียฌาปนกิจออมทรัพย์ เดือนจักมาซื้อ
เสียอันนี้อันนั้น
เสียฌาปนกิจ คนก็ตายหลาย ใส่ซองคนหมู่นั้น
แต่ว่าเลขคุณยายเข้ามาสองงวด ก็มาบางวดหนึ่งก็มาเข้าอีกงวดหนึ่งเนาะค่ะ ก็เป็นเข้ามาสามงวดแล้ว ก็ <coughs> มื้อนี้เป็นมื้อหวยออกแล้วเด้ มื้อนี้ก็อวยพรให้เอฟซีแหน่
ให้โชคดีเด้อ
โชคให้หมาน
โชคให้หมาน ให้ได้เงินได้ทองหลาย
ๆ จ้า <coughs> ใส่มื้อนี้เนาะ มื้อนี้วันที่
มื้อนี้วันที่ 1
จ้ะ กะคุณยายกะบ่มีแนวเว้าหลายเนาะ กะสิส่ำนี้เนาะค่ะ กะขอฝากคนละไลค์คนละแชร์ให้กับทางช่องสงกรานต์พารวยแหน่เด้อค่ะ ขอให้โชคให้หมานนำกันในงวดวันที่ 1 มีนาคม 67 นะคะ ค่ะ
โชค
เลขคุณยายกะ
วันที่ 1
68 กะส่ำโตเดียวกันเนาะค่ะ 68 กับ 89 เนี่ยค่ะ เอาซื้อกลับอยู่แล้วเนาะค่ะ นี่ละค่ะ เลขคุณยายก็ได้เอาขึ้นโชว์ให้อีกนะคะ ขอให้โชคโชคหมานหมานนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 67 นะคะ โชคโชคหมานหมานค่ะ สวัสดีค่ะ
โชคให้